สวัสดีครับ ผมวัยรุ่นทำกินนะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศลานอ้อย SK นะครับผม มื้อนี้รถเข้าหลายคันนะครับ มื้อนี้ออกไปแล้วครับหนึ่งพ่วงนะครับ มีพ่วงสองกำลังขึ้นนะครับ พ่วงสามมากลับมาจอดถ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ลานอ้อย SK นะครับผม ตอนนี้ตันละ 1,000 นะครับ 380 บาท ไอ้ 300 ตันละ 1,370 บาท บวกนะครับ บวก 50 บาทต่อตันนะครับ กะบอกง่ายๆ ว่าตอนนี้ลาน SK นะครับ ซื้อในราคาตันละ 1,420 บาทนะครับผม รถแน่นลานซุมื้อนะครับ รถแน่นลานซุมื้อ โอ้ พ่อตานี่เทียบดีเว้ย L4018 นะครับ กำลังเข้า รถเริ่มบางนะครับ เพราะว่าลงหลายคัน เดี๋ยวรถก็กำลังทยอยมา กำลังทยอยมาเต็ม โอเคนะครับเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ